ข่าวนี้สินักหนาก็เก่าครับข่าวนี้ <laughs> ผัวระแวงเมีย เอาอีกแล้ววันแห่งความรักทำไมเป็นอย่างนี้ <laughs> ขอตรวจ ดี เอ็น เอ ลูกถึงสามรอบ ป๊าด สาเหตุที่แกอยากตรวจ ดี เอ็น เอ เพราะว่า ลูกแกมันหล่อผิดปกติแกเลยไม่เชื่อว่าป๊าดกูเสียได้ลูกหล่อขนาดนี้ อยู่ประเทศจีนนี่นี่ แกเลยจะต้องตรวจ ดี เอ็น เอ ถึงสามรอบนะครับ เอารายงานเรื่องราวสุดดราม่าของครอบครัวชาวจีน ครอบครัวหนึ่ง หลังจากผู้เป็นพ่อ ชื่อเซิงเว้ย เออซื้อคือดีอยู่ เออชื่อเซิง ยูหมิง มาซื้อกับเซิงอยู่แล้วเนาะ เซิงแปลว่าอะไร แปลว่าจุอ้า ชื่อเซิงหรือผสมพันธุ์หรือจุอ้าเซิงยูหมิง อายุสี่สิบหกปีเดินทางไปทำธุรกิจ และบังเอิญไปพบ กับเมียเก่าโอ้ผัวเก่า <laughs> ผัวเก่าของเมีย เออ ไปเจอผัวเก่าของเมีย เมื่อเขามองละป๊าดลูกกูคือมาคือบักนี่แท้ เออพอลูกแกนี่สิบเก้าปี เขาก็มองพิจารณาเออหูก็คือ ตาก็คือ คิ้วก็คือ บัดคิ้วกูก็บ่ใครดกบ่ใครหลายปันใด บัดลูกไส้กูคือว่ารอผิดปกติห่วยพ่อใหญ่สัมฤทธิ์นี่ก็ต้องพิจารณาตัวเองแล้วนะแบบนี้ ตายแล้วบาดนี้ เออเออตายโอ้คือคิดบ่ทันเลยเหรอ ประธานโจคือรอคือคนจีนพุ่นไหม เออเออตายบัดพ่อใหญ่สัมฤทธิ์ทำไมหล่อไปทางเขมร เขมรไปโน่นตายมันสิไปขอตรวจ ดี เอ็น เอ ที่นี่ตายแล้วเอาแล้ว แอดมินเท่านี่สร้างเรื่องแล้วแอดมินเท่านี่ พ่อใหญ่สัมฤทธิ์หากระสวดนะ อันนี้เป็นลางสังหรณ์นะนี่ เออ ข่าวนี้นี่น่าพิจารณานะครับ เพราะว่าไปดูผัวเก่าเมียแล้วหน้าตาคล้ายคลึงกับลูกชายวัยสิบเก้าปีของตัวเองยิ่งนัก เซิงยูหมิงกล่าวว่า เมื่อสิบเก้าปีก่อนเขาได้พบกับ อิซิเมยโอ้ยซื้อได้ไหม อันหนึ่งเซิงอันหนึ่งอิซิเมย โอ้กูละเงิดไหล <laughs> พบกับอิซิเมยผู้เป็นภรรเมีย และตกหลุมรักเธอทันทีตั้งแต่แรกเห็น โดยซิเมย เคยมีผัวเก่ามาแล้ว แต่ต้องเลิกกับผัวเก่าเนื่องจากพ่อแม่ไม่ชอบผัวเก่า ผัวเก่าถึงจะหล่อแต่เป็นคนเจ้าชู้ ซึ่งเรื่องดังกล่าวคนในหมู่บ้านต่างรู้เรื่องนี้กันหมด อย่างไรก็ตามเซิงยูหมิง ก็ไม่ได้สนใจเรื่องดังกล่าว และตามจีบซีเหมยอย่างหลงไหลเพราะซีเหมยเป็นคนสวย ทั้งสองก็แต่งงานกันหลังจากคบกันได้เพียงไม่กี่เดือน ทั้งคู่ไม่ได้รังเกียจความยากจนความยากลำบากความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า พวกเขาได้ทำกิจการ ฟาร์มหมูจนเจริญรุ่งเรือง หลังจากแต่งงานกันมาได้สามปีพวกเขาสร้างบ้านไม้สามชั้นหลังเล็กๆสำหรับครอบครัวด้วยความพยายามของพวกเขา ซีเหมย มีนิสัยอ่อนโยนมีน้ำใจ มีความกตัญญูต่อพ่อและแม่ของสามีเป็นยิ่งนัก เพื่อนบ้านต่างก็ยกย่อง มันผู้ใดเป็นสะใภ้จีนนี่บ่ดีบ่ได้เด้พี่น้อง สิไปปิ้งกันปิ้งให้แม่ย่ากินบ่ได้เด้ เอ้ยต้องมีความอดทนนะครับจึงจะอยู่กับ สามีคนจีนได้อยู่กับแม่ย่าคนจีนได้นะครับ ต้องมีความกตัญญูต่อพ่อและแม่สามีไม่งั้นเขาจะไม่แบ่งมรดกให้ และปฏิบัติต่อญาติและเพื่อนของสามีเป็นอย่างดี หลังจากแต่งงานทั้งคู่มีลูกชายหนึ่งคนมีลูกสาวหนึ่งคนก็คิดว่าพอดีแล้วล่ะ ขณะ ขณะนั้นเซิงผู้เป็นผัว เดี๋ยวเดี๋ยว เออเซิงผู้เป็นผัวก็ไม่ได้สงสงสัยลูกชายตัวเอง ลูกชายก็ชื่อเซิงเหมือนกันแต่ว่าเซิงผัง แต่ผัวชื่อเซิงยูหมิง
เขาเอานามสกุลขึ้นก่อน
เหรอ เซิงนี่เป็นนามสกุลดิ โอ้แสดงว่านามสกุลเซิงนั่นนะ เออ เซิงยูหมิงลูกชายชื่อเซิงผัง ลูกชายวัยสิบเก้าปีของเขายิ่งโตมายิ่งหล่อเหลาเอาการ เขาเชื่อ ว่า เป็นเพราะว่า พ่อแม่เป็นคนดีนี่แหละแม่เป็นคนขยัน เออแม่เป็นคนกตัญญูสุดๆเออรัก พ่อปู่แม่ย่า รักครอบครัวขยัน จนบริหารงานช่วยผัวจนฟาร์ม เจริญรุ่งเรืองฟาร์มหมูไหมทั้งครอบครัวก็ ดีมาโดยตลอด แต่ตนมาสงสงสัยตอนไปเห็นผัวเก่าเขานี่แหละ ล้อหล่อ เออมองดูแล้วเหมือนลูกชายคนโตของตัวเองเลย ก็เลยเกิดความสงสัยว่าบักเสื่องผังนี่ไหม <laughs> มันคือไปคือผัวเก่าเมียเจ้าของแท้ ก็มาพินิจพิจารณาอยู่นาน นั่งส่องกระจกอยู่นานก็ไม่เหมือนตัวเองนะครับ บางจังไดก็บอกคือเจ้าของ มันไปคืออันผัวเก่าเมียแม่ เฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้ เออยิ่งยิ่งพินิจพิจารณายังไงก็เหมือนผัวเก่าเมียนะครับ ในที่สุดก็เลย ตรวจ ดี เอ็น เอ ครับ อ่ะผลว่ายังไงนี่ หลังจากกลับบ้านเซิงยูหมิง ยืนยันที่จะตรวจ ดี เอ็น เอ ความเป็นพ่อกับลูกชายที่เขาเลี้ยงดูมาสิบเก้าปี แต่หลังจากผลตรวจออกมาเซิงยูหมิง ก็ยังไม่พอใจ ที่ผลตรวจออกมาชัดเจนว่า มันเป็นลูกชายของเขาเองแต่เขาก็ยังไม่พอใจเอา ไอ้หมอนี่มันบ่ มันบ่เสียหอดแพทย์หอดหมอครับ <laughs> ตรวจออกมาแล้วก็เป็นลูกชายเขาจริงๆนี่แหละ ครั้งที่หนึ่งก็ บ่แมน หน้ามันคือผัวเก่าเขาพุ่นไหม เอ๊ะมันตรวจผล ดี เอ็น เอ คือเป็นของกู ก็เงือดไหลครับ ก็เลยไปตรวจครั้งที่สองครับ ครั้งที่สองผลออกมาก็ยังเป็นของ เซิงยูหมิงครับ เป็นของตัวเองอยู่ดีไม่ใช่ผัวเก่าเมีย แต่ก็ยังมีความรู้สึกว่าไม่เชื่อหมออยู่ดีครับไม่เชื่อผลตรวจ ดี เอ็น เอ เขาเลยว่าอยากจะตรวจเป็นครั้งที่สาม แต่ครั้งที่สามลูกชายของเขาปฏิเสธพูดออกมาตรงๆบอกว่าผมรู้สึก อับอายยิ่งนัก ที่พอที่พอ <laughs> ที่พ่อไม่ไว้ใจแม่ และที่สำคัญมันไม่มีเหตุผลอันใดเลยที่จะที่จะต้องไปตรวจซ้ำ ถึงสามครั้ง ในเมื่อผล ดี เอ็น เอ ก็สองครั้งแล้ว และจากพฤติกรรมของผู้เป็นแม่แม่ก็ไม่เคยไปคบใครอีกเลย ตั้งแต่เลิกกับผัวเก่าก็มีพ่อคนเดียวตั้งหน้าตั้งตาทำงานเป็นคนดีเลี้ยงหมูจนร่ำจนรวยมีบ้านมีเรือน กิจการอะไรก็เจริญก้าวหน้าแล้วพ่อมาคิดได้ยังไง ยังไปอิจฉาผัวเก่าแม่ โอ้ยพ่อนี่บ่เขาทาเลยบ่ลืมอดีตจักเทียเลย ลูกเลยปฏิเสธที่จะไม่ตรวจ ดี เอ็น เอ เป็นครั้งที่สาม คือเว่าก็เว่าล่ะครับแม่กับลูกนี่เริ่ม เริ่มบ่บ่มีความสุขครับ เมื่อเห็นพ่อไม่ไว้ใจ ครั้งที่สามนี่มีการคัดค้าน คัดค้านทั้งตระกูลแล้วครับทั้งลูกทั้งเมีย ทั้งญาติพี่น้องของเมียทั้งอะไรก็คัดค้านว่าพ่อละบักบักเซิงพ่อละบักเซิงหมิง <laughs> บักเซิงอยู่หมิงมึงพ่อแล้ว ตรวจสองรอบแล้วมึงจะไปตรวจอะไร บักเซิงผังเนี่ยมันคือลูกชายแท้ๆของมึงนั่นแหละ เออแล้วมึงจะไปตรวจอะไรอีก แต่เซิงยูหมิงก็ยังยืนวันยืนยันว่าเซิงผัง ไม่ใช่ลูกชายของตนเพราะหน้าตาเหมือนมันมันหล่อเหมือนผัวเก่าของเมีย โอ้ยได้ลูกรอก็บ่ดีเนาะตายแล้วบัดนี้มันอยากให้ลูกผู้ให้คือมันตัวนั้น ได้ลูกหล่อมันก็ดีตัว